เริ่มพูดจะขายได้
สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม EP นี้พามาดู กะเพราโหระพาสวนย่าสาย
ไม่ได้ขายเอง เกิดเอง
นี่โหระพา โหระพาก็กำละเท่าไหร่
5 บาท 5 บาท
ไม่ขึ้นเป็น10แล้วเหรอเดี๋ยวนี้
หน้าฝนมันเยอะแล้ว ของบ้านออกแล้ว
โหระพาก็ เป็นปกติเนาะ นี่ไม่อะไร
บ่มียา ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ไม่เหมือนเดิม สวนนี้เน้นไม่เล่นยาไม่ใส่ปุ๋ย กะเพราโหระพาสวนย่าสาย นี่ไงชะอมก็ได้อยู่ไหมเนี่ย
เออใช่ว่าลืมดู
ได้กำสองกำได้หลายกำอยู่เนี่ยชะอมอ่ะ
ลืมเนี่ยลืมเอามีดมาตัด
โหระพา นี่ครับเทคนิคการเก็บโหระพาของย่าสาย นี่5 บาท
กำน้อยยังไม่ได้
เก็บไป
พวกก๋วยเตี๋ยวก็ชอบเขาว่ามันหอม มันมาเป็นของตลาด
ของตลาดมันเป็นใบใหญ่
มันใบใหญ่เขาไม่ชอบ
มันไม่หอมมันโดนยา
เออ
แต่ขนาดเราอยู่อย่างนี้เรายังหอมเลย
พวกคนกังนี่ชอบซื้อน่ะพวกคนตะโก
ก็อย่างที่บอกครับก็คือเราไม่เล่นยาพอเราไม่เล่นยา ปุ๊บมันก็มีความหอมของ ผักนะครับ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันอร่อยค่ะว่า
มันหอม
หอม
พูดแล้วก็หิวก๋วยเตี๋ยวเลย
เก็บไว้ได้นาน เขาจะเอาแม่ค้าเอาผู้ละ5 กรัมผู้ละ6 กรัม
ส่วนมากเราออกไปนี่ก็คือแม่ค้าเนาะ
แม่ค้า
แม่ค้าสำหรับโหระพานะครับสำหรับโหระพา
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่าเขาจะเอาไปไว้ไปให้กับลูกค้าเขานะครับคือร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กินก๋วยเตี๋ยว มันจะหอม เขาไม่ชอบใบใหญ่ ของตลาดใบใหญ่
ของตลาดนี่มันโหระพาไม่อร่อยนะครับมันไม่มีความหอมนะครับมันไม่มีกลิ่นหอม
มันบ่หอม ใบใหญ่ซื่อๆ
เนาะ มันใบใหญ่มันไม่หอมมันคือมันโดนยาแต่อย่างเงี้ยครับเนี่ยครับใบเล็กๆเงี้ยครับมันหอมมันมีความหอมมีความสด
หอมเนี่ยเราก็หอม เก็บไป
นะครับใส่ไปมันก็จะเตะจมูกมันก็จะมีความอร่อยทำให้รสชาติของ
จิ้มก็อร่อย
เฮ้ย ข้างบ้านนะครับ ข้างบ้าน ก็ปริมาณก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ประมาณกี่กรัม 8 กรัม 10 กรัม แล้วแต่นะ
ประมาณ 10 กรัม
ประมาณ 10 กรัมก็ประมาณ 50 บาท ก็หมดบ้างไม่หมดบ้างนะ ก็อย่างที่บอกก็ หนึ่ง ไม่ฉีดยา สอง ไม่ได้ปลูกบ่อย ยิ่งตัดยิ่งแตก ก็ต้นทุนค่อนข้างที่จะไม่มีนะครับ ต้นทุนค่อนข้างที่จะไม่มีเนาะ เพราะนั้นก็ 50 บาทก็ถือว่าได้นะครับ ครับ
ปีที่แล้ว ปีเดียว
นะครับ ก็ปลูกก็อยู่ได้นานนะ อันนี้เคียววางไว้อย่างนี้
ลืมแล้ว อีกวันไหนก็ลืมวันนั้น เป็นเด้ นั่นจกอายุนั่น แนวติดอายุนั่น
ครับ ก็เรื่อยๆ นะครับ โหระพา นี่ก็เก็บก่อน เดี๋ยวไปแต่งไปมัดอีกรอบหนึ่งนะครับ โหระพาสวนย่าสาย มีแค่ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ นี่ของต้นมะกรูด เดี๋ยวไปเก็บลูกมะกรูดอีก กรูดก็ขายได้
อะไรนะ
มะกรูดก็ขายได้
บักทึก
กูด ลูกมะกรูด
โอเค
ลูกมะกรูด
เอาทีละ EP
เก็บทีละยอดกว่าจะได้ 5 บาท เก็บทีละยอด
ก็ธรรมดา เป็นวิถี ถ้าเราไม่เก็บมันก็ไม่มีมูลค่าของพวกนี้
ใช่
ถ้ามันไม่เก็บมันก็ไม่ได้ 5 บาท แต่ถ้าเราเก็บมันก็คือมูลค่าของเรานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่ทำเกษตรนี่นะครับ ความยาก การทำเกษตรก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ราบรื่นนะครับ แต่ว่าก็สบายใจไหม ย่าสาย
สบายใจค่ะ
เนาะ อาจจะเหนื่อยกายเนาะ
ใช่ มี
กายเหนื่อยแน่นอนนะครับ กายเหนื่อยแน่นอน
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก คอนเฟิร์ม
แต่ว่ามีความสุข
แต่ว่ามีความสุข นี่นะครับ จากปากย่าสายเอง
ได้กินปลอดสารพิษ เก็บไปกินเรื่อยด้วยนี่
สุขภาพดีไหม
สุขภาพดี ทำทุกวัน
ทำทุกวันก็ได้ออกกำลังกายไป
ใช่
ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะครับ โอเค นี้ก็ EP โหระพา